มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สี่สิบเอ็ด ปี ศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่า โครงการผ้าป่าเพื่อเด็กพิการทางสติปัญญา สี่หนึ่งสาม หมู่สาม ในหมู่บ้านน้ำผึ้งวิลเลจ หนองผึ้ง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งกองผ้าป่าวันแม่ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถวายผ้าป่าวันพ่อ วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา งานบุญวันนี้ นางสรินทร์สุนทอง เล็ก เจ้าของร้านลาบต้นยาง สาขาวงแหวนรอบสอง พร้อมนางสาวยศธรสุนทอง น้องนิ่ม ร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญโรงทาน สนับสนุนโครงการ ผ้าป่าเพื่อเด็กพิการทางสติปัญญา ณ ศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อน ภาคเหนือเชียงใหม่ จรัญชัยวงศ์ รายงาน